สวัสดีครับ
ก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นขวัญครับ
ครับเอี๊ยงสิทธาครับรับบทเป็นเจ้าคุณพระเจนพิบาลครับ
ขวัญจะเป็น นางละครนอกครับซึ่งพ่อดุมากพ่อเป็นนายโรงละครนอกแล้วก็เราก็โดนกดดันในทุกเรื่องเรื่องความรักเรื่องการแสดงนะครับ
ส่วนตัวเจ้าคุณพระเจนนะครับก็จะเป็นตำรวจครับที่อยู่ภายในวังครับอ่าก็เวลามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเราก็จะคอยไปดูแลความสงบเรียบร้อยครับ
ถ้าให้พูดถึงความรักของแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นความรักที่ต้องฝ่าฟันนะครับต้อง พิสูจน์อะไรบางอย่างให้กับ คนบางคนได้เห็น
ทางนี้จะเศร้าๆหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เปิดเรื่องมาเนี่ยหม่อมขำกับหม่อมสุดเขาก็รักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนจะต้องเข้าไปแทรกกลางนิดนึงครับ
ก็ฝากติดตามละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับอยากให้คนรอติดตามมากๆเป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีจริงๆครับ
ครับ ครับผมก็ติดตามนะครับความสวยงามนะครับผมวัฒนธรรมต่างๆของชาววังสมัยก่อนนะครับก็ติดตามได้ทางช่องไทยพีบีเอส ครับ
ครับแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์นะครับรับชมย้อนหลังได้ทางเว็บ vipa dot me และแอปพลิเคชัน vipa ครับ